ทีนี้ไปต่อกันที่ภารกิจขององคมนตรีนะครับ องคมนตรีได้มอบอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หอประชุมกระจูดนาราวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี เป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน พร้อมได้กล่าวแสดงความยินดีและให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา โดยขอให้พึงระลึกถึงอยู่เสมอว่าทุกคนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า ขอให้นำความรู้ไปใช้ในทางที่ถูกต้อง ควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต แก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกันพัฒนาท้องถิ่น ชุมชน และประเทศชาติบ้านเมือง
ทางนี้วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจัดการศึกษาในระดับอนุปริญญา โดยมี สาม หน่วยจัดการศึกษา ประกอบด้วยหน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะ และหน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก ปัจจุบันมีนักศึกษาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน ใน เก้า วิชาสาขา ประกอบด้วย สาขาการพัฒนาชุมชน สาขาการปกครองส่วนท้องถิ่น สาขาการศึกษาปฐมวัย สาขาการจัดการ สาขาการบัญชี สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาการท่องเที่ยว สาขาเทคโนโลยีการเกษตร และสาขาเกษตรและการแปรรูปครับ
วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครับเป็นสถาบันการศึกษาที่เปิดโอกาสให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าสู่ระบบการศึกษา รวมทั้งยังเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเสริมทักษะและประสบการณ์ร่วมกัน พร้อมในการนำความรู้ไปใช้สร้างอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น